หลายๆคนคิดถึงน้องดีๆใช่ไหมล่ะผมก็คิดถึง
ไม่รู้จักคันนี้
<laughs> มันคือนิสสันเป็นไงนั่งนิสสัน
ก็นิสัน ว้าว
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่หน้าโบ๊ทบาร์ทุกท่านด้วยนะครับหน้าอะไรหรอ
น่ารัก
น่ารักครับผม สำหรับวันนี้นะครับเห็นว่าอยู่ใน300กะรัตไลท์โชว์รูมร้านขายรถมือ2รถหรูอันดับหนึ่งในใจผมนะครับอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับไม่อยากบอกอยากจะมาจากกระเมาะอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับไม่ธรรมดาอยู่แล้วป้าเรามาอยู่ที่300กะรัตไลท์โชว์รูมแล้วก็หลายๆคนคงคิดถึงคลิปรถหรูส่งสาวใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมติว่าผมจะเอา C8 คันนี้เคยถ่ายไปแล้วแลมโบเคยถ่ายมาแล้วนะครับผมปอร์เช่คันนี้ไม่เคยถ่ายแต่ว่าเคยถ่ายคันอื่นมาแล้วเอาเป็นว่าใครที่สนใจคันไหนนี่ขายของก่อนละกันใครที่สนใจคันไหนนะครับทักผมมาได้เลยนะครับผมจะได้กินค่าคอมมิชชั่นนะครับจากร้านพี่แชมป์300กะรัตไลท์นะครับทักมานะครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเราพาไปดูวันที่จะใช้รถจริงๆก่อนละกันเพราะว่าถ้าสมมติเราเอารถ Supercar ปกติไปรับเนี่ยมันอาจจะไม่หวือหวานะครับโดยวันนี้นะครับหลายๆคนคิดถึงน้องดีๆใช่ไหมล่ะผมก็คิดถึง ไม่รู้ว่าน้องดีๆคิดถึงผมหรือเปล่าวันนี้นะครับผมเลยออกอุบายว่าน้องดีๆวันนี้พี่ได้รถมาคันนึงเป็นรถ Supercar ไปถ่ายคลิปด้วยกันไหมเดี๋ยวมาดูครับ Supercar คือคันไหน อันนี้เล่นฉีกเลยอะไม่ใช่นี่ครับทุกคน R35 โหอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับเราจะเอา R35 ตัวแรงนะครับมันไม่ใช่ Supercar ตรงไหนมันคือ Supercar แดนปลาดิบครับด้วยคันนี้นะครับหลังจากคลิปนั้นที่เราลงไปนะทุกคนลองขับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็กลับไปดูกันได้นะครับสำหรับนิสสัน gtr r35 คันนี้บอกเลยว่าแต่งเต็มครับนี่ฝากระโปรงลิ้นทั้งหมดอ่ะคือออฟล้อคันนี้สวยมากคันนี้ขายอยู่นะครับรถของพี่เอกับพี่กิฟต์นะครับผมเจ้าของร้านกิฟซี่ช็อปนะครับผมก็เพิ่งไปทริปกันมานะครับใครที่สนใจชุดสวยๆของผู้หญิงนะครับไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้
เมื่อไหร่พี่เอาคันเขียวไปอ่ะ
ฮะคันนี้น่ารักมากแต่ขายออกไปแล้วเนี่ยทุกคนลองยืนเทียบดูดิ นี่ คือช่วงเนี้ยพี่แชมป์เขาเริ่มเอารถญี่ปุ่นมือหนึ่งมาขายแล้วนะใครสนใจลองติดต่อมาได้ที่300กะรัตไลท์เฮ้ยติดต่อมาที่ผมครับเดี๋ยวผมส่งมาให้พี่แชมป์เองโอเคทุกคนก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe หรือก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปรับน้องดีๆกันเลยดีกว่าเดี๋ยวต้องให้ตากล้องไปรอก่อนนะครับไป โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราออกเดินทางไปรับน้องดีๆกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอบนถนนแล้วกันเดี๋ยวรับบนบัสไปด้วย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็พาน้องมาวนเล่นนิดนึงเพราะว่าจะเป็นคลิปนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไปรับน้องดีๆนะครับผม
เอา
คือพี่อ่ะบอกน้องดีๆว่าจะขับ Supercar ไปรับด้วย
แล้วคือพวกผมไปไหนตอนนี้ปล่อยลงไง
ใกล้ก็เดี๋ยวไปปล่อยลงก่อนเนี่ย
อ๋อปล่อยลงเลยทิ้งผมเลยมีผู้หญิงก็ทิ้งผมเลย
ใช่ ใช่ ใช่พี่
เอาพวกลงคนเดียวก็ได้ข้างหน้าข้างหน้า ใช่ไหม
ไม่ครับต้องลงหมดครับขออนุญาตมีพื้นที่ส่วนตัวเนาะขอถามหน่อยว่าจะเอา
ผมก็ทำอย่างนี้
Supercar ไปรับผู้หญิงอ่ะผู้หญิงจะคิดว่าเราจะเอาอะไรไปรับ
แลมโบกินี่
ไม่ก็เฟอร์รารี่
ถูกต้อง
คือมาดูแล้วกันว่า react Supercar คันนี้ไปรับเนี่ย react ผู้หญิงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้พี่ต้อง
เขาจะรู้จักเหรอพี่
นั่นแหละอันนี้คือเราอยากรู้จริงๆว่าผู้หญิงจะคิดยังไงโอเคทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปส่งบนบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ location ที่ผมส่งตากล้องไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วผมโทรหาน้องดีๆอีกรอบนึงไป โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจอดโทรหาน้องดีๆแป๊บนึงนะครับ ตื่นเต้นมากเดี๋ยวผมไม่ได้เจอน้องดีๆนานมากอ่ะ ขอโทษตอนนี้ผมใกล้ถึงแล้วแหละ ฮัลโหลครับ ตอนนี้น้องดีๆถึงไหนแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
น้องดีๆอยู่
รออยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อเจอตากล้องพี่แล้วใช่ปะ ตากล้องพี่ถึงแล้วใช่ปะ
เออ ยังไม่เห็นรถเลยนะ
ตากล้องพี่ถึงแล้วใช่ปะ
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
โอเคแล้วเนี่ยพี่ถึงแล้ว
รถคันไหนอ่ะ
เนี่ยคันสีแดงอ่ะ
คันนี้เหรอ
ใช่ เป็นไง Supercar พี่มันเฟี้ยวปะล่ะ
อ๋อ เฮ้ยหนูไม่รู้จักคันนี้
<laughs>
เปิดยังไงพี่ไม่มีที่จับให้หนูเปิดเนี่ย
กดปุ่มมันจะเป็นปุ่มกด มันจะเป็นปุ่มกดแล้วดึงออก
เปิดยากมาก
เปิดไป
อ้าเปิดยากมากมาก
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเลื่อนเบาะไปข้างหลังหน่อยก็ได้นะ
สวัสดีค่ะ
คาดเข็มขัดด้วยจ้า
แล้วปรับเอนยังไงอะ ปรับเอนยังไงอะ
แบบเอ็มมันต้องหมุนมันต้องหมุนไปข้างหลัง
ว้าว amazing
โอเคไปแล้วนะ
โอเคค่ะ ว้าว อันนี้รถยี่ห้ออะไรอ่ะพี่ไม่เคยเห็นเลย
อันนี้ก็คือ Supercar
ถามจริง
ใช่เป็น Supercar เอาก็บอกว่าจะเอา Supercar มารับ
หนูก็คิดว่าอาจจะเป็นแลมโบอะไรแบบครั้งก่อนหรือเปล่า
อ๋อ
ปกติหนูก็คิดว่าแบบ Supercar มันจะมีแบบแลมโบเฟอร์รารี่พอร์ชอะไรพวกนี้
อ๋อปกติผู้หญิงจะรู้ยังประมาณนี้ใช่ไหมแต่จริงๆคันนี้มันคือเขาเรียกว่า
ใช่ใช่
Supercar แดนปลาดิบ มันคือรถญี่ปุ่น Supercar ของญี่ปุ่น supercar killer
อันนึกว่าขับไปซื้อปลาดิบ
เป็นไงรถสวยไหม
สวยสวยนะ
ใช่ไหมมันสวยมันน่ารัก
วิเสียงมันก็กระหึ่มหึมหึมอยู่นะแต่ว่าตอนแรกภายนอกก็แอบตกใจว่าหืม
จริงเสียง
คันนี้เหรอ
เอาพูดถึงเดี๋ยวมาพูดถึงรถนิดนึงเต็ม10ให้กี่คะแนน
ชอบนะความเท่ให้10เลย
อ่า
ก็คือเสียงเสริมก็คือได้ก็คือแบบก็ถ้าผู้หญิงขับก็คงจะเวอร์นะ
เออ
อยากขับลองขับไปเรียนดูอะเวอร์ดี
<laughs> แล้วตอนแรกที่พี่บอกว่าจะขับ Supercar มารับคิดว่าจะเป็นรถอะไร
อ่า อาจจะเป็นเฟอร์รารี่ที่นั่งเอนหลังกันแบบวัน
รอบนั้นเรานั่งอะไรกันวะแลมโบ
เออลัมโบไม่ใช่เฟอร์รารี่อะลัมโบ
เรานั่งแลมโบ
ต้องลัมโบ
มันจะเตี้ยกว่านี้
ใช่
feel มันจะอีกแบบหนึ่ง
เหมือนหมูดินขับอะ
อ่า
ชอบนะเอาจริง
เออให้ได้เอารู้ทายมันคือยี่ห้ออะไรก่อน
ตอนแรกเห็นมาเห็นโลโก้ไม่ค่อยชัดแต่ว่าเนี้ยเห็นโลโก้จากพวงมาลัยก็จะเป็น GTR ใช่ไหมอะ
GTR มันคือ GTR แต่มันคือยี่ห้ออะไรยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อ GTR มันคือนิสสัน
หืม
เป็นไงนั่งนิสสัน
จริงจัง
ใช่ตื่นเต้นไหม
ก็นิสัน
อะไรนะพูดอะไร
เราเล่นมันก็ด้วยความที่ไม่มีความรู้ง่ายประมาณนึง
ต้องบอกก่อนว่าน้องดีๆไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรถญี่ปุ่นนะ
ใช่ใช่คือไม่มีความรู้รถญี่ปุ่นเลยก็
แล้วรู้ป่ะทำไมคันนี้ถึงเป็น supercar killer
อ่ะทำไม
ทำไมมันถึงชื่อ supercar killer
แต่ว่าเห็น ว้าว อุ๊ยเสียง
ยังไง
เลิศ
เข้าใจหรือยังว่ามันคือ Supercar
สุดๆชอบนะขับไปน่าจะมีคนมอง
เสียงได้ปะ
อีชอบชอบชอบ อุ๊ยไม่แพ้แลมโบเลยนะ
คันนี้บอกเลยว่ากินแลมโบมาหลายคันแล้ว
กินตูดไปถึง
แรงเอาคันนี้แรงจริงๆนะ
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะทุกคนพิมพ์คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะเพราะว่าน้องไม่ได้รู้จักจริงๆนี่ขอโทษไปก่อนแล้วกันคือผมอยากรู้ว่า
ขอโทษไปก่อนนะคะ
react ของแบบผู้หญิงอ่ะเมื่อได้นั่ง R35 เนี่ยจะเป็นยังไงแต่น้องก็ไม่รู้จักจริงๆนะ
ใช่แต่ว่าถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคือชอบรถ Supercar อยู่แล้วว่าคือยิ่งแบบพอมารู้ว่าเอ้ยนิสสันมี Supercar ด้วยก็
อันนี้เพิ่งรู้เลยไหมเนี่ยว่านิสสันมีซุปเปอร์คาร์
เฮ้ย ใช่เพิ่งรู้จริงๆก็คือแบบเปิดโลกมากเปิดโลกกระทัดประสบการณ์สุด
ลองให้มันรู้ว่า Supercar แดนปลาดิบก็ไม่แพ้อิตาลีเหมือนกัน
ๆก็คือ
คือเสียงนี่ก็หึ่มจริงๆนะ
อุ้ยถ้าผู้หญิงขับน่าจะเท่มากๆอ่ะ
ปกติเป็นคนชอบแต่งตัวใช่ไหม
ใช่
นี่เจ้าของรถคันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ Easy Shop ด้วยนะ เพื่อจะแบบเขาจะส่งชุดมาให้เรา
ส่งให้หนูนะคะไม่ต้องส่งให้พิซซ่าพิซซ่าชุดเยอะแล้ว
อาจจะขับไม่แรงมากนะทุกคนเกรงใจเจ้าของรถแล้วก็ถนนคนเยอะด้วยนะครับ เรื่องรถช่างมันเราอาจจะทำความเข้าใจกันใหม่ได้เอามาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของเราอุ้ยไม่ใช่เรื่องของเรา
ว้ายตายแล้ว
เรื่อง <laughs> เราไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะ
นานมากก็คือจนจะแบบจะขึ้นปีสองแล้ว
ตั้งแต่ เอาเหรอ
ใช่
เอ้าเจอกันตั้งแต่ยังไม่ขึ้นปีหนึ่ง
ปีสองแล้ว
ตอนแรก
จะปีสองแล้วอีกประมาณครึ่งเทอมนะคะ
อ๋อคลิปล่าสุดประมาณ 4-5 เดือนได้
ใช่ถ้าระยะเวลาที่รู้จักกันมาอุ๊ยโรแมนติก
แล้วตอนนี้เป็นไงเรื่องเรียน
ตอนนี้ก็คลายเครียดได้บ้างค่ะปิดเทอมแล้วก็เลยได้มีโอกาสได้มาหาพี่ซ่านั่นเอง
เย้
ก็ได้มาเจอกันแล้วตอนที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก
เนี่ยแล้วคนก็เม้นกันมาเยอะมากบอกว่าอยากให้พี่ดีๆมาออกอีก
ใช่ ใช่
ฝากความคิดถึงของคนในช่องหน่อย
ใช่ อุ้ยคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะก็มีคนมาคอมเมนต์ในไอจีเมื่อไหร่จะกลับมาถ่ายคลิปกับพี่ซ่าอีกก็อยากกลับมาถ่ายเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ว่างเนาะก็แบบบางที
ใช่เพราะว่าเพิ่งปิดเทอมด้วยนี่
ใช่บางทีพี่ซ่าว่างพี่ซ่าว่างแต่แบบวันธรรมดาหนูว่างเสาร์อาทิตย์ก็เวลาไม่ตรงกันก็เลยไม่ได้มาถ่ายด้วยกัน
เพิ่งว่าง ใช่เอางี้ดีกว่าน้องดีๆเคยนั่งกระบะซิ่งแบบ All New หรือเปล่า
ฉันเห็นนะในคลิปหน้าเอานิวในมอกรุงเทพ
<laughs> อยากนั่งเปล่าถ้าอยากนั่งเดี๋ยวจัดให้ได้นะ
อยากนั่งหลังกระบะเล่นสงกรานต์
เอาง่ายเดี๋ยวใครอยากดูน้องดีๆนั่งกระบะซิ่งพิมพ์มาปกติเห็นขับแต่ BM นั่งแต่ Supercar แล้วครับอยากจะให้
นั่งกระบะซิ่ง
มานั่งกระบะซิ่งลองไปดูบ้างว่าพี่พิซซ่าเวลาเป็นวัยรุ่นทรงเอแล้วมันน่ารักขนาดไหน
ว้าว นี่คือ step ของ GTR นะคะ
นี่แหละเสียงนี้เลย
ใช่ นี่คือ
V6
ความคู่ควรของผู้ชายเท่ๆ อย่างพี่ซ่า
เอางี้นะลองไปถามเพื่อนผู้ชายดูว่ารู้จักนิสสัน GTR R35 หรือเปล่า และน้องจะรู้ว่า
อุ๊ยน่าจะชอบกันนะผู้ชาย เพราะว่าเสียงมันกระหึ่มแบบนี้
ใช่ผู้ชายน่าจะชอบ คือมันเป็นรถที่แบบ rare item rare แล้วก็หน้าตามันยังดูแบบไม่เก่าอ่ะให้เดาราคาเล่นๆคันนี้กี่บาทออกมือหนึ่ง รถญี่ปุ่นอ่ะจำไว้ว่ารถญี่ปุ่น
เจ็บไหม
11 ล้าน
Seriously? Oh my god
คันนี้ออกป้ายแดง11 ล้าน
คือลง option แต่งยัง
ยังถ้า
อ๋อ
ผู้หญิงจะไม่ค่อยจับตามองรถนิสสัน GTR เท่าไหร่เพราะว่าอาจจะมองว่ามันเป็นรถทั่วไปแต่ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะคือผู้ชายอาจจะมีผัวเพิ่มก็ได้ <laughs> คือบอกเลยว่าผู้ชายกรี๊ดคันนี้หนักมาก
งั้นหลังจากนี้หนูคงต้องเปลี่ยนมุมมองเรื่องรถ Supercar บ้างว่าแบบว่ามันไม่ได้มีแค่แบบใน mindset เราอาจจะมีมากกว่านั้น
ใช่ เดี๋ยวรอบหน้า Supercar เชิงพาณิชย์ <laughs> Supercar เชิงพาณิชย์หัวเดี่ยวครับตอนเดียวน้องดีๆที่อยากไปนั่งเดี๋ยวไปได้กับพี่นะแต่ว่าทางถามว่าน้องดีๆคิดถึงพี่พิซซ่าบ้างหรือเปล่าเนี่ยช่วงเนี้ย
คิดถึงค่ะ
ดูเพื่อความบันเทิงทั้งคลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นๆนะครับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะครับน้องดีๆไม่รู้จักจริงๆนะครับ
ใช่
พาเข้าปั๊มเดี๋ยวพาไปดูแบบข้างนอกรถกันดีกว่า
โอเคค่ะ ชม body ใกล้ๆกันเพราะว่าเมื่อกี้ก็พี่ซ่าก็มาจอดนิดเดียวก็ไม่ได้ดูก็กำลังวุ่นกับการเปิดประตูว่าเปิดประตูยังไง
ใช่ <laughs> คือเอาง่ายๆนะผู้หญิงที่มาเปิดคันเนี้ย ประมาณ 90% เปิดประตูไม่เป็น เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราออกไปดูกันนอกรถกันดีกว่ามาเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพี่เปิดประตูให้ครับน้อง
ถ่ายข้างนอก ว้าวโอเคค่ะ
นี่โอ้โห supercar killer บอกเลยว่าตัวนี้ของจริงครับของจี๊ด
ค่ะ
เป็นไง
สวยนะอุ้ยเพิ่งเห็นว่ามีโลโก้ตรงนี้ด้วย
ใช่ไหม
สวยมาก
คือ feel มันดีอ่ะน้อง
อุ้ยชอบอ่ะ
ชอบรถ
อุ้ยพูดได้เหรอ
พูดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวพามาดูหน้ารถนะครับนี่โหหน้ารถสวยมากเป็นไงวันนี้ถามหน่อยว่าดูอ่ะมันอาจจะแบบไม่ได้ตื่นเต้นมากหลังจากที่เรารู้ข้อมูลแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
จริงๆอะชอบมากนะคือตอนแรกไม่ได้รู้อะไรเลยก็แบบคิดว่าเฮ้ยอันนี้รถอะไรแปลกใหม่แต่งซิ่งหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ใช่แต่งซิ่งก็คือพอมารู้แบบว่าความจริงๆ body ของรถก็คือแบบชอบนะสวยสวยมาก
สวยเนาะมันสวยดูจริงๆแล้วมันสวยยิ่งคันนี้มันเป็นแบบออฟล้อสวยมากแต่ว่าน้อยกว่าดีๆเท่านั้นเอง
เดี๋ยว หุยเขินนะแล้วก็ในคอนโซลรถก็คือแบบว่าก็คือสวยมากคือแบบเป็นหนังความหนังความอะไรอะเนาะ
จริงไปเดี๋ยวเราถ่ายรูปนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านต่อเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวตอนนี้ไปส่งน้องดูดู
ได้ดอกไม้มาด้วยนะ
ไปเก็บมาจากข้างทางเมื่อกี้ครับทุกคน อย่ามาทำตัวน่ารักแบลเลยป้าพี่พิซซ่าไม่ชอบเลย
อ้าวไม่ชอบจริงเหรอ
โอเคตอนนี้เราก็ไปส่งน้องดูดูนะครับที่ร้านพี่แชมป์300กะหลัดไลท์โชว์รูมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามน้องดีๆก็สามารถไปติดตามได้ที่ IG นะครับผม
ค่ะนี่เลย
โอเคงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย